สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมวันนี้นะครับ Uncle Pixel นะครับผมลิ้นเปรี้ย เรามาอยู่กับเกมอะไรนะ Dungeonborne นะครับผม Dark and Darker ที่บ้าน
บอล นะเรดโฮมเยอะ
<laughs> เราอยู่กับพุดดิ้งครับผม แล้วก็อยู่กับอ่าไมพี
ไอ พี
เกมนี้ก็เหมือนกับเหมือนกับ Dark and Darker เลยตอนนี้กำลัง demo อยู่ใน Steam ไม่รู้ว่าลงคลิปแล้วมันจะหมด demo หรือยัง แต่จะแต่ก็ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวจะแจ้งแล้วกัน โอเค พร้อมยังทุกคน อ่า เซ็ตของเรียบร้อยยัง
ป่ะตะกู
เสร็จเรียบร้อยนะ
Ready
เรดี้แล้วอะ
เออป่าป่าป่า
<laughs>
เออเฮียกอบลิน อืมครับอุ้ย ตายกอบลินตายน้อง
ไอ้ที่นี่มันถึกแบบ ไม่ควรจะถึก
ฮะไอพี่ มีรองเท้าให้
คอมมอน
ครับ
มึงตรงเนี้ย
ไปยาแบบกำลังชาร์จคาถาไม่รู้ทำอะไรได้
เนี่ยมีมีเอา เอาเวทสายฟ้าไง เฮ้ย ข้างหลังหลังหลังไอสัตว์หลัง
เฮล
ลูซูน่า
เฮียตายตาย
เออมีคนมีคนมีคน
คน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 
มีคนยิงไฟอยู่
เดี๋ยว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 
ไหน
คนอยู่ทางนู้นทางนู้นทางทาง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไง
สองห้าห้าสองห้า
โอ้โดนแล้วไอ้เหี้ย
กูกูกูฆ่ากูฆ่ากระโหลกก่อนพวก skeleton พวกนี้เดี๋ยวแม่ง
โอ้กูโดนลุมไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยกูโอ้โห
ใช่มอนลุมเต็มเลย
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้ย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 
ไอ้เหี้ย
เดินหลบก่อนเลยกู
โอเค
ขอหิวเลือดกัน
กูหิวแล้วกูหิวก่อนกูหิวก่อน
มันอยู่ข้างบนเนี่ย
เออเออเออ
โอ้โหกูจะมาฮิว
หายตัวกูหายตัว
เจอผีตรงฮิว
พี่พี่พี่
กูตายกูตายกูโดนลุมสามตัวเลยไอ้เหี้ยผีที่กูมันมันไม่มี
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> โดนผีลูกเฮ้ยมันตายหนึ่งมันตายหนึ่งพี่ผีมันตายหนึ่ง
รถ ไม่มันมันไม่มีหลุด
มันตายได้ไง
กูกูฆ่าละกูกูแทงหลังมันกูแทงหลังมัน
อโกเลยเหรอวะไอ้เหี้ย กูเดินมายันตรงนี้มันยังเดินตามกูต่อมาเลย
โอ้ยเฮียเวทไฟ
เนี่ยมันไม่มีหลุดอโก
เวทไฟเวทไฟเวทไฟไอ้เฮียโดนหลังไอ้สัสไอ้เฮียพี่
เรียบร้อย มันตีไวอย่างวะไอ้เหี้ยตีอยู่ๆมันก็ตีเลย
โอ้กูจะตายแล้วเฮียมาถึงอ้าวเฮียกอบลินหัวเฮียกอบลิน
เฮ้ยผีอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยหอกเนี่ยไอ้เหี้ยมึงต้องมีปัญหากับกูละ
อ่าเรียบร้อยกูโดนอ่านมุมตาย
ไอ้เหี้ย
เอา
ขอบคุณมากไอ้เฮีย
จะผิดชาวชุตเตอร์
ไอ้สัตว์เออ
เออมันตายไวอย่างวะ
ไอ้เฮียโดนอัดมุมมึงขโมยกันไปเลยอ่ะ
เอ๊ะอันเขียวๆเมื่อกี้คืออะไร
มัน herb งงๆไอ้เหี้ยเอาไว้คราฟยาข้างนอกขายได้ศูนย์บาท
เฮียเราอยู่สุดวงเลยสุดโอ้ย ตีด้วย
โอ้โหแมคโครไอสัตว์ผีเต็มไปหมด
สัก เฮ้ยผีผีไอ้นี่ไม้กระทามึงผี
ผีเต็มไปหมดใจเย็น
อืมกูช่วยอยู่นี่ไงกูกูเข้าหลังให้อยู่ โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโดนแทงเอ้าเอ้า
เอ้าไอ้ผีไอ้สัตว์ว่าอยู่ระยะกูทำไมเล่า ไอ้เหี้ยเข้าหลังเลยเอ้าไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ยนี่เหี้ย
มึงกูไม่อยู่แล้วลาก่อนไอ้สัตว์
ฟันกูเอง ข้างหน้ามึงนะไม่ใช่เหรอนะ
นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย ใช่ใช่ใช่มันตีอยู่มันเฮ้ยมันเห็นแล้ว
ใครทิ้งไว้ชามไป
พี่พี่พี่เร็ว
มาแล้ว
อ่ะแข็ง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 พี่แข็งแล้วแข็งแป๊บนึง ดิ
เลยเอาเลยเอ้า
อ่ะไอ้เหี้ยเออโคตรเจ๋งเลยเวทเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เออไอ้ชาย สวย
ทำไมมันมีคนเดียววะเฮ้ย
มันอาจจะลงคนเดียวก็ได้ใครไม่รู้
เพื่อนตายหมดแล้วให้ดาว กล่องเยอะมากข้างล่างอะ
เฮ้ยเนี่ยคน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  คนคนคนไอ้เหี้ยคน
เตะกัน
ไม่เห็นไหนชิดไหน
นี่ทางนี้ทางนี้อีอีอีหมาเรามันอยู่นี่
อีอ๋อเห็นแล้ว
มันมีเกาะเหมือนกัน
เวทไฟเวทไฟเวทไฟ
เหี้ยเอ้ยมันมันมันกูไปไม่ได้แล้วมันบล็อกทางกู
โอ้ยมันดันกูออกอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ว้าวเป็นไฟ ติดไฟกู โอ้โอ้โอ้ไฟฟ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคเป็นหินหนึ่งคนไอเวทไอคนใช้เวทเป็นหิน
อยู่ตลอดปะ
ไม่ตลอดพักแป๊บหนึ่ง
เอามึงตีโดนมันอีก
ไอ้เหี้ยโอ้ย ตายตายตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันพ่นไฟอัดหน้ากู
เอ
เลยตัวกูตัวกูมีตัวกูมีไอ้นี่อยู่ตัวกูมีที่ชุบอยู่ อ้าวแมคโครลูดอยู่อีกไอ้เหี้ยไม่มีตายแล้ว
เอาพี่ตาย
มันจะตายแล้ว
โอเคโอเค
แมคโครเข้าเลย
โอ้โห
พวกสัตว์เอ้ยไฟไม่งขี้โกงว่ะไอ้สัตว์
ไฟมันขี้โกงสัตว์เลยอะ
A few moments later.
อุ้ยอะไรคน
เฮ้ยคนคนคน
สัตว์เอ้ยกูขอฮิวก่อน
เหี้ย
เฮล
มานี้พี่มาทีก่อนพี่พี่มาทีก่อน
กูฮิวก่อนกูฮิวก่อน
เฮลโอ้โห
เอ้าเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยตายอีก กูหนีมาฮิวเมื่อกี้ ใช้ใช้ใช้มึงรอดไว้ก่อน
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
มันโล่มันโล่มันตั้งโล่
โอ้ยเหี้ยโดนอะไรวะ
ดาบไง
กูโดนแล้วมันสตันอะ
ดาบบิน
ไอพีตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เออพี่ตายแล้ว
พีตายเพราะอะไรวะ
โดนมันแหละไอ้เหี้ย
แล้วมันมันมันโอ้ยเหี้ยมัน
โล่
โจรโจร
ร้องหนไม่เนียน
ลอย
โจรโจรโจร
ร้องหนไม่เนียน
มันมีมันมีโล่ไอ้เหี้ยมันมีโล่ไม่เนียน
โล่กันเวทเฉย
ใช่ใช่มันไม่เนียนไง
ๆโล่กันเวทเฉยๆฟิสิกส์ตีได้ปกติ
ตายตาย โจรตาย
ไปช่วยก่อนอย่าเพิ่งหลุด
ชายตายแล้ว
กูตายแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
ดีเลย
ไม่เนียน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
มึงมึงมึง trigger ผีไว้ให้มันตีตีไว้อะแล้วก็ร้องหน ย่องเข้าไปย่องเข้าไปเลยไป มาสู้อยู่อะ
นี่เพื่อนมันตายไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย แม่งเอ้ยเพื่อนกูเอง
เดี๋ยวลองหนไม่เนียนเนี่ยมาโลมาด้วยเห็นนะนะไอ้กูว่า
เห็นเห็นทำไมมันจะไม่เห็นนะ
มันใช้ดาบยาวนี่หว่าไอ้เนี่ย อ๋อมันเป็น Blade Master มันไม่ใช่ไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
อ้าว
แม่งไปเข้าหลังไอ้เหี้ยนี่อีก
ตีไอ้นั่น <laughs> ตีไอ้เฮียนั้นทำไม
หนีเลย
วิ่ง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 มันชาร์จไฟแล้วมันชาร์จไฟแล้ว <laughs> มันมีพรีทด้วยอ่ะไอ้เฮียฮิวได้เหมือนกันไอ้พีทตายไปแล้วนะ <laughs> กู นี่ไอพีเนี่ย
มันแดกยา
เอ้ยกูอยู่นี่
หมอนเยอะ
กล่องเนี่ยกล่องกระจิ๋วหลิวเอาเหี้ยหมอนกลับไปเป็นกระดูก
มันเดินมาไหมมันเดินมาปะ
ไม่ไม่มา
ไม่นะไม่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  มันเดินได้ไหมวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
มึงอย่าขยับดิมึงอย่าขยับมึงอย่าหันดิ กล่องไม่งหันตามไปสัตว์
ยังไม่หมด
มึงมึงมึงอย่าหันหน้าอย่าหันหน้าแล้วกล่องหัน
ไม่หันไม่หันไม่ได้หันไม่ได้หันไม่ได้หัน ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยกูไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> กูดูให้อยู่ มันเดินไปเลยไอ้เหี้ย มันไปตีกับคนมันไปตีกับคนเพื่อนคนเรียก
ตีคนอื่นแล้ว คนมาคนมาคน
เอาโดนทำไม
ไอ้เหี้ย
มาคนมา
ไปแล้วไอ้สัตว์ลาก่อนไอ้เหี้ย
อยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ยพอจะมีคนโดนล้อเสือกเดิน โคตรเหี้ยเลย
กูมองไม่เห็นไงกูก็ไม่รู้มันเอากูเห็นมันเอาคนอื่นกูก็ไปเลยดิ
ที่เดิมตรงศพกู เห็นแล้ว
แม่งวนอยู่กันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
อืม
ทางไปมีอยู่แค่นี้ อยู่หน้ารั้วเลยหน้าประตูเลย ตีคน <laughs> ตีกันอยู่
ผี โอ้ย ตายฟ้ารอนะ
โดนช็อตตาย
กูแม่งกูแม่งซิวคนอื่นตายไอ้สัส กูกูขอสักหน่อยเดี๋ยวไอ้เหี้ย